Read a Book Club พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Read a Book Club Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านครับ กลับมาพบกันใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ อี พี นี้ ก็หยิบเรื่องราวในหนังสือมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะครับ ก็ หนังสือเล่มที่เราหยิบมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นหนังสือของคุณ จักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ หรือ The Money Coach นะครับ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุขนะครับ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ เป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า สอนเกี่ยวกับวิชาการเงินนะครับ ที่เพราะว่าเรื่องเงินนั้นก็ เป็นเรื่องที่เรา อยู่ในชีวิตของประจำวันของเราตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า แล้วก็ พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ อ่า เป็นตำราการเงิน เล่มหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ อ่าอาจจะ ครอบคลุมเกือบทั้งหมดเลยนะครับ กับเรื่องเงินที่เกี่ยวข้องในชีวิตของเรานะครับ แต่มีประเด็นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือในบทที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือประเด็นเรื่องเป้าหมายของชีวิตนะครับ กับเป้าหมายการเงินนั่นเอง มันมีส่วนเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ หรือว่ามัน เป็นคนละเรื่องกันเลย กันแน่นะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณจักรพงศ์นะครับ ก็ได้แนะนำเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องสองเรื่องนี้แหละนะครับ ในบทที่หนึ่ง มาฟังกันเลยครับ ในบทที่หนึ่งนะครับ มีชื่อบทว่าการเงินง่ายเมื่อเข้าใจชีวิตนะครับ ก็เกี่ยวกับ เรื่องชีวิตและการเงินนั่นเองนะครับ เขาได้เล่าถึง ชีวิตของตัวเองนะครับ ว่า เคยบ้าความรวยนะครับ บ้าความรวยในที่นี้ก็คืออยากมีเงินเยอะๆ มีให้มากที่สุดเท่าจะเท่าที่จะมีได้นะครับ ก็คือ คล้ายๆว่าคุณจักรพงษ์เองก็อยากจะเป็นคนที่ มีเงินทองมากมายนะครับ มีชื่อติดอันดับเป็นมหาเศรษฐีของประเทศนะครับ จนถึงขั้นที่ว่าถ้ามีสัมมนาที่ไหนนะครับที่มีคำว่ารวยนะครับ ก็ จะไปเข้าร่วมสัมมนา เหล่านั้นนะครับ พอเข้าร่วมมาแล้วก็ไปประกาศ เป้าหมายความร่ำรวยของตัวเองนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ ก็ เขาก็วางเป้าหมายของ เป้าหมายการเงินของเขานะครับว่า มีทรัพย์สินหนึ่งร้อยล้านภายในห้าปีนะครับ อ่าแต่ก็มีบุคคลหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณจักรพงษ์นั้น ตื่นจาก ความฝันนะครับ เรื่องความในเรื่องความรวยก็คือแม่ของคุณจักรพงษ์เองนะครับว่า มีคำถามคำถามนี้นะครับ ถามจากแม่นะครับก็คือ จะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะนะครับ เออ มันก็เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะครับว่า สมมุติว่าถ้าเป็นตัวเราเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีเงินหนึ่งร้อยล้านนะครับ แล้วเราจะเอาไป ทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ ทีนี้พอคุณจักรพงษ์ ลองมา นั่งคิดคำถามที่คุณแม่ถามไปเมื่อกี้นะครับก็เอามาเขียนดูว่าจะเอาเงินร้อยล้านไปซื้ออะไร นะครับ แต่ก็พบว่าเมื่อเขียนไปแล้วนะครับก็ได้แต่ขีดค่าทิ้งนะครับ เพราะว่า พอทบทวนไปทบทวนมา มีไม่กี่รายการเท่านั้นนะครับที่ เป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะครับ เออ ก็ ทำให้เห็นว่านะครับตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่าการที่เราจะ มีเป้าหมายทางการเงินได้นั้นนะครับ เราอาจจะไม่ได้ต้องตั้งเป้าหมายการเงินก่อนนะครับ คุณจักรพงศ์นะครับก็บอกว่า อาจจะต้องนะครับคนเรานั้นจะต้องตั้งเป้าหมายชีวิตเสียก่อน แล้วจึงตั้งเป้าหมายการเงิน คือถ้าเราไม่รู้ว่าชีวิตเรา มีเป้าหมายอะไรนะครับ เรา เราจะมัวแต่หาเงินหาทองไปทำไมนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เป้าหมายการเงินของเราเลย เราไม่รู้ว่ารูปแบบชีวิตที่เรา อยากจะใช้ชีวิตนั้นเป็นอย่างไรนะครับ มันก็เหมือนหาเงินไปเฉยๆเพื่อให้เรามีความร่ำรวยนะครับสมมติว่าถ้าเราเอาเป้าหมายการเงินตั้งไว้ก่อน สิบล้านร้อยล้านพันล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มันทำให้คุณจักรพงศ์เห็นมุมมองนะครับ แล้วก็มาเขียนให้พวกเราได้ อ่านกันนี่แหละนะครับว่า เออ ดังนั้นวิธีที่น่าจะใช่ที่สุดนั่นก็คือเราต้องตั้งเป้าหมายชีวิต แล้วก็ค่อยตั้งเป้าหมายการเงินนะครับ อ่า เพราะเรารู้รูปแบบชีวิตที่เราจะใช้ เราก็จะรู้ว่า เราจำเป็นต้องใช้เงิน มาสนับสนุนรูปแบบชีวิตมาสนับสนุนการใช้ชีวิต ของเรามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ อ่า ถ้า อยู่ดีๆเรามาตั้งเป้าหมายว่ามีสิบล้านร้อยล้านมันก็พอหาไปหาไปมันก็จะรู้สึกว่าเออทำไมมัน ยิ่ง ยิ่งหายิ่งไม่มีความสุขนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเป้าหมายแบบไหนนะครับที่จะทำให้เรา สามารถตั้งเป้าหมายการเงินได้นะครับ อ่ามีตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เขาบอกไว้ในหนังสือนะครับว่า อ่า อาจจะเป็นเป้าหมายที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อเขาเคยได้ให้คำปรึกษากับเด็กที่เพิ่งจบใหม่นะครับ ซึ่งเขาถามว่า เป้าหมายการเงินของเขาคืออะไรนะครับ คนนั้นก็บอกว่า ซื้อบ้านให้แม่อยู่นะครับฟังดูแล้วก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายใหญ่โตอะไรใช่ไหมครับ อ่าแต่พอ พอถามว่าทำไมถึงอยากซื้อบ้านให้แม่ก็ตอบว่า อ่าผมเหลือแม่อยู่คนเดียว เราอยู่บ้านเช่ามาตลอดชีวิตจึงฝันว่า วันหนึ่งเราจะมีบ้านเล็กๆเป็นของเราเองนะครับ นั่นก็คือเวลาที่เราตั้งเป้าหมายกับ ในเรื่องเป้าหมายชีวิตนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แต่ มันถ้ามันมีเหตุผลนะครับ เหตุผลที่มารองรับนั้นมัน ทรงพลังนะครับคือแบบว่าเหตุผลมันมีเหตุผลที่มารองรับ มันก็จะทำให้ เวลาเราไปลงมือทำในการที่จะหาเงินหาทองนี้นะครับมันก็ทำให้เรามีแรงฮึด แรงสู้นะครับ เออ พอตั้งโจทย์แบบนี้นะครับมัน ก็ ตอบด้วยเป้าหมายการเงิน ที่ ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่า มันก็มีแรงฮึดสู้ว่าเออเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่อ เพื่อ จุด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 อ่า มันก็ทำให้เรามีแรงฮึดสู้ต่อไปนั่นเองนะครับ เออผิดกับคนที่ อ่ายกตัวอย่างว่าถ้าอยากมีเงินร้อยล้าน แต่ไม่รู้เลยว่า เหตุผลที่อยากมีเงินร้อยล้านนั้นเพราะอะไรนะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างกันตรงนี้ตรงที่เป้าหมายนะนั่นเองนะครับ สรุปก็คือนะครับ ข้อคิดที่ได้จากบทที่หนึ่ง ของ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ ก็คือ ในเรื่องการ เป้าหมายวางวางแผนเป้าหมายของชีวิตนะครับ มันก็จะนำไปสู่เป้าหมายทางการเงิน โดยถ้าเรารู้ว่าเรามีเป้าหมายชีวิตของเราอย่างไร มีอยากมีรูปแบบการใช้ชีวิตของเราอย่างไร เราก็จะรู้ว่าเงินที่เราจะต้องหานั้น มันต้องมีเงินสนับสนุนเท่าไหร่ มีเหตุผลรองรับเป้าหมายของเราด้วยนะครับ มันจะทำให้ เป้าหมายนั้นเราทรงพลังและก็อยากมีแรงฮึดสู้ ที่จะหาเงินหาทองนะครับ และสุดท้ายก็จะทำให้ เป็นการเรียนรู้และลงมือทำว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะเรียนรู้และลงมือทำเพื่อหาเงิน มาสนับสนุนเป้าหมายของชีวิตของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ หาเป้าหมายในชีวิตของเราให้มันเจอนะครับ แล้วเราก็ หาเงิน นะครับ เป้าหมายทางการเงินมาสนับสนุนเป้าหมายชีวิตของเรา เป้าหมายชีวิตของเราต้องมี เหตุผล ที่มา support เป้าหมายนะครับ มันจะได้ช่วยให้เรามีพลังใจ เป็นเป้าหมายที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็ดำเนินชีวิต ไปใน รูปแบบที่เราต้องการจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ